ที่ดูอย่างนี้ก็คือ เวลาเกี่ยวข้าวใช่ไหม ก็คือเราใส่เกียร์ว่างใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวปรับคอรวงที่บอกเนี่ยอันเนี้ย
ครับคือคือ
ข้าวสูงอันนี้ข้าวเตี้ย
อ่า
เริ่มต้นเตี้ยไปก่อนนะครับเตี้ยก่อน แล้วเวลาขึ้นตัวนวดนะครับนวดไปเลยไม่ต้องดับดับตัวเดียว
อ๋อ
ตัวเนี้ย ใช่ไม่งั้นไม่จะติดถ้าพี่ดับตัวติดตลอดนะครับพี่ขึ้นตัวนี้ไว้
เออ
มีสองเกียร์อันนี้เกียร์เข้าตั้งนะครับครับปุ๊บเกียร์เข้าล้มมันจะ
เออ
อันนี้เข้าล้มอันนี้คือเกียร์เข้าล้ม อันนี้คือเกียร์เข้าตั้งมันทำงานต่างกันเวลาเข้าล้มเข้าตั้งคนละเกียร์ใช่ เวลาเกี่ยวข้าวทำไงก็ตอนนี้พี่บนพี่วนขวาอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ ผมใส่เกียร์ช้าก่อนเอาใส่เกียร์กลางก็ได้เพราะว่าข้าวมันตั้งนะครับ อย่างนี้นะผมวางพ้าวางติดพื้นก่อนเลยแล้วขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วผมก็ดันช้าๆโอ้มันแรงไปถ้ามันแรงไปเอาเกียร์ slow ก่อน
เออ
พอรถมันแรงดูแล้วมันขึ้น
เออ
ดูยังไงนะครับ ดูข้าวนะครับมันจะมีตรงขอบนั้นหล่นไม่หล่นเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะเราดูนะผมจะทำให้ดูนะช้าๆนะ
ผมคาใจเราจะซ้อนยังไง ไอ้ซ้อน
พี่จริงๆแล้วมันต้องวนซ้ายมันวนขวาไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจป่ะคือแนวนี้มันเก็บได้ก็ต้องเมื่อพี่วนทางซ้ายถ้าจะเก็บหมดอ่ะเพราะว่าขวามันไม่ได้เพราะพี่จะเหยียบแหก เวลาขอบคันนามันต้องวนซ้ายเข้าวนขวาเข้ามันไม่เที่ยงมันเหยียบ
โอ้ผมก็ว่า
อ่าหน้าแรกกับพี่ผ่ากลางเลยแล้วค่อยวนกลับ
อ๋อ
มันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันสไลด์คอไปเก็บได้
อ๋อผมคือเราไม่เข้าใจเอางี้
อ่า พี่เว้นไว้แถวหนึ่งก็ได้เว้นไว้แถวหนึ่งเลยเริ่มแถวสองเลย
เอาอย่างนี้พี่พาไปเลย
อ่าใช่ผ่าไปเลยมันจะง่ายกว่า
เออผมจะได้เข้าใจ
อ่ะ เนี่ยก็ผ่าเลยว่าเว้นเว้นไปเลยเว้นไปเลยแถวหนึ่ง
เออพาไปเลย เออผมจะพยายามจะซ้อนข้างๆกูจะซ้อนยังไงเออ
มันต้องวนซ้ายวนขวาไม่ได้เนี่ยมันขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาไปเขาไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเวลาเกิดปัญหาปุ๊บข้าวมันติดข้าวมันไม่ทันเหยียบ
เออ เหยียบคลัตช์ แล้วก็
แล้วปล่อยให้มันกลืน
เออ
กลืนไป เขากลืนไปแค่นี้ครับแล้วตรงนี้มันตกตกหน่อยๆตกเพราะอะไรเดี๋ยวผมไปแก้ให้มันปรับปรับตรงนู้นได้
เออ
เขาเรียกปรับตัวคอรวงได้อ่ะปรับคอรวงช่วย
เออ
ปรับคอรวงช่วยหน่อยอ่ะเราปรับคอรวงช่วยหน่อยเราปรับคอรวงช่วยหน่อยหนึ่งลองดูมันดีขึ้นไหม เนี่ยเราก็ปล่อยไป เนี่ยถ้าเกี่ยวต่อเนื่องยันมามันได้ง่ายมันดันได้เลยเนี่ยมันไปได้เลยเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยไม่มีทางหล่นเห็นไหมไม่หล่นแล้ว ใช่ไหม รวมมันยาวไปหน่อยแล้วก็ปรับไปหน่อย ปรับไปหน่อยให้ให้นวดหน่อยเดียวพอนวดเฉพาะรวงเดียวต้นเราไม่เอา
เออ
เราเฉพาะรวงอย่างเดียว
เออ
เนี่ยอ้าวสูงไปต่ำหน่อยเริ่มเริ่มปิ้นเริ่มปิ้นเริ่มปิ้น เริ่มปิ้นออกข้างเห็นไหม แค่นี้แหละไปเรื่อยๆก็ดันเลย ต้องตั้งเนี่ยดันเร็วๆสบายๆเนี่ยไปเลย ได้ไหมอย่างงี้ ไม่ต้องไปขอบวนซ้ายกลับอย่างเดียว เนี่ยก็ไปทั้งวัน เนี่ยไปไปเนี่ยดันไปเรื่อยเดี๋ยวดันได้เกียร์สามอ่ะ เนี่ย
แล้วเวลาใส่เกียร์เกียร์สามนี่เราก็ไม่ต้องจอด
ไม่จอดเก็บก็ได้จะคืน คืนก่อน คืนเข้าไปก่อนคืนไปแล้วมันไม่ทันไงอยากคืนแล้ว ถ้าเกิดเราอยากกินใหม่ก็ไปต่อ ไอเดีย มันก็ไปต่อ smooth นะ ไม่ตกข้างด้วยไม่หล่นด้วยมันจะมีปัญหาข้าวตกข้างด้วยใช่ไหมล่ะเพราะว่าพี่ไปกังวลข้างหน้าไง อย่างเงี้ย
ไม่ผมประมวลก็มันซ้อนไม่ได้
อ่ามันช้อนผิดทาง
เออ
ต้องช้อนทางซ้าย ได้คันนี้สบายแล้วเกี่ยวไปเรื่อยๆเลย เนี่ยเนี่ยรวมอยู่แค่นี้เองป่ะอย่างเงี้ยกำลังสวยเลย เนี่ยอันนี้อันนี้เกียร์ slow นะเราดูเกียร์กลางมันจะมันจะเบาแรงได้อีก มันจะเร็วกว่า แล้วมันกินน้ำมันน้อยกว่า เนี่ย มันจะไปเร็วกว่าเหรอ นะ นี่ก็ได้แล้วเบอร์หนึ่งเองไหม แพงที่สุดเลย อ่า โอเคอะ ง่ายไหม ง่ายไหมคราวนี้ <laughs> วน
อันนี้พี่อัดวิดีโอใช่ไหม
ได้อ่ะวิดีโอไว้
เดี๋ยวเผื่อส่งให้ผมหน่อย
มันวนผิดทางอ่ะพี่กลับด้านใหม่เลยวนซ้ายให้ดูอ่ะกลับมาวนมาเก็บซ้ายเลยคราวนี้เก็บซ้ายเลย
ทาง
วนผิดทางอันนี้วนซ้ายเดี๋ยวผมจะสไลด์คอให้ดู
เออทำคลิปลูกค้าชอบถามว่าไม่เหยียบข้าวเหรอวันแรกเนี่ยทำคลิปเลย
อันเนี้ยเนี่ยเหยียบข้าวเนี่ยพี่ตั้งลำอย่างนี้เลยตั้งอย่างนี้เลย ถอยหลังใหม่ ถอยหลังให้ชิดขอบเลยเดี๋ยวผมจะสไลด์คอถอยหลังตั้งลำตรงๆเลย แต่ผมจะบอก อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่หยุดช่วยก่อน น็อตหลุด อ่าได้แล้ว น็อตถังน้ำมันหลุด น็อตถังน้ำมันหลุด มันรั่ว ถังถังน้ำมันหลุด
อ๋อมันก็แค่ก็แค่
ผมจะสอนด้วยว่าเออคือคนจะถามบ่อยอยู่
อืม
อันนี้ก็คือตอนเนี้ยอันนี้คนจะถามบ่อยว่าเหยียบข้างเนี่ยเป็นทำไมเหยียบข้างพอดูจากคลิปเหมือนชอบเหยียบข้างแล้วแก้ไขยังไงอย่างที่พี่บอกสงสัยคือทำไมข้างขวาเหยียบตลอดทำยังไงดีกินไม่หมดสักทีใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเราเข้าผิดทางเราต้องเข้าทางซ้ายของตัวรถอันนี้คือคันนานะ
อ่า
เราต้องเอาซ้ายรถเข้า
ครับ
ถ้าเอาขวารถเข้าเนี่ยมันจะกินไม่หมด อาการมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมจะเหยียบเหยียบ เห็นไหมจะปกติเข้าตั้งมันก็จะล้มหน่อยๆเนี่ยล้มใช่ไหม อันนี้ไม่เป็นไรเราเกี่ยวเกี่ยวได้เราเกี่ยวสวนมาเนี่ยรถมันจะเก็บงานได้หมด แต่ว่าเราเว้นแค่ประมาณแถวเดียวพอหน้าแรกหน้าเดียว
หน้าเดียว
หน้าสุดท้ายอันนี้คือหน้าแรกเราเหลือแล้วเราไปเก็บหน้าสุดท้ายก็ได้แต่เดี๋ยวจะสอนให้เลย เดี๋ยวผมจะสอนให้เลยก็เดี๋ยวสตาร์ทรถเดี๋ยวผมจะทำให้ดูพี่จะเห็นคนคนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คนขับผมยืนดูให้พี่สไลด์คอให้เป็นก่อน ก็รถคันที่สไลด์คอได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ใหญ่ จะสไลด์คอได้ถ้ารถไซส์เล็กจะสไลด์ไม่ได้ ชนไหมฮะ
เหมือนมันต้องดันไปทางอ๋อไม่ใช่ มันดันพยางอย่างเดียวได้ไหมนะ
ติดอะไรอ่ะ
ตอนเราฟางให้หมดก่อนใจเย็น ฟางยังเนี่ยฟางออกให้หมดเลย นิดนิดหน่อยๆนี่เอาให้หมดเลยไหนๆเคลียร์แล้วเนี่ยนี่เปิดนี่เปิดนี่
ตัวนี้อ๋อ
เปิดนี่เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ง่ายกว่า
ตัวล็อก
สายพานสายพานสายพาน
อ๋อลืมปลดสายพานครับ <laughs> ลืมปลดสายพาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้เอาตัวนี้ออก
เห็นไหมนี่เห็นไหม
ยังอยู่
ทางตูดเต็มเลยไหมล่ะ เนี่ยพอจะออกเขาเรียกขี้ช้าง เนี่ยตัวติดเลยพี่ติดอยู่ตรงท่อสองนี่ยังพอน้อยนะถ้ามันติดในท่อนะโอ้โหเขาบอกเลยอย่าสืบ ติดในท่ออย่าให้สืบเลยเขาบอกเนี่ยเนี่ย เอาออกหมดเนี่ยพอหมดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าที่ปกติจบ ทีเดียวแล้วก็หยอดน้ำมันดีเลยพอดีเลยแม่ผมกะแล้วเดิน เดินไปเดินดู
พี่ไปเอาน้ำมันมาเดี๋ยวผมเอาให้
มันอยู่นู่นอยู่นี่
จะจะได้ติดติดเลยทีเดียวจะได้รู้เรื่อง
เพราะว่า ผมน่ะอยากจะลองแปลงนี้เนี่ยเพราะว่าแปลงนี้เมื่อวานเราเกี่ยวไม่ได้เลย เอ็นนู้นข้าวบาง
เข้าบางเข้าบางเข้าหนาพี่ใช้ก็เปลี่ยนแค่บอกแล้วให้ใช้เกียร์หนึ่ง
เออคือเราเราไม่ได้เข้า
ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งทั้งเกียร์หลักทั้งเกียร์รองเลยเกียร์หนึ่งก่อนแล้วค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งค่อยๆเร่ง มันจะรู้จังหวะพอดีว่าได้เบอร์ไหน
ครับ
ถ้าเบอร์ถ้าเกียร์ slow เราได้ได้เบอร์สามนะพี่คราวนี้เราเล่นเกียร์เร็วได้เกียร์หนึ่งถ้าได้แค่เบอร์สองนะก็แค่นั้นละพอ เนี่ยแล้วก็ได้โอกาสมันอุปกรณ์ไม่มีอะไรได้รื้อได้แกะได้แค่ครึ่งแป๊บเดียว ใช่ไหม <laughs> นี่ขนาดปรับลมปรับอะไรให้แรงสุดแล้วนะ ถ้าปรับลมไม่แรงถ้ายังไม่เกลี้ยงนะอ่าใส่ให้เหมือนเดิมคราวนี้ตอนใส่นี่แหละ เพราะผมยังไม่ไม่เคยสอนพี่ถอดตะแกรง
ไม่เคยครับ
อ่าถอดยังไงใส่อย่างนั้น
ผมจำได้ว่า
ประเด็นคือเนี่ยจำ
มันเข้ามาดึงขึ้นมา แต่ตอนใส่นี้เนี่ย
ชิดรางรางชิดซ้ายพี่ชิดรางซ้ายนี่ ชิดรางนี่
ต้องชิดราง
ชิดรางซ้าย ชิดซ้ายแล้วสไลด์ขึ้นไป มันจะเข้าล็อกพอดีพี่ดูดีพี่ใบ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 เคี้ยวมันชน
ใบใบเชือก
ใบเคี้ยวมันชนพี่ต้องสไลด์ตั้งแต่ตรงข้างหน้าเลย อ่านั่นแหละครับสไลด์ลงไป นะชิดซ้ายเข้าไปนะแล้วมันจะโค้งขึ้นไปพอดี นะอ่าโอเคตั้งตึงให้ชนให้ให้สุด อ่าสุดแล้วครับปล่อยไปงั้นแหละมันไหลนิดหน่อยไม่เป็นไรจะเอาอีกอันดัน เขาจะมันได้ล็อกของเขาแล้ว เห็นหัวเหลืองๆไหม
หัวเหลืองๆเห็นครับ
ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบอาจจะเติมเอาอ่ามีอะไรตัวนี้เติมเอา
เบอร์
แล้วก็มี อ่าใน service แล้วเขามีตัวหนึ่งอยู่เนี่ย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 ชุดเนี้ยชุดเกียร์ตัวเนี้ยนะ
ครับ
มองไปข้างในสุดแต่มันมีเกียร์อยู่ชุดหนึ่ง เปิดเปิดผ้าใบนี้ก็ได้พี่เปิดผ้าใบนี้ก็ได้พี่พี่เปิดผ้าใบข้างบนพี่เปิดผ้าใบแง้มดูมุมนู้นนะครับมันจะมีชุดเกียร์อันหนึ่ง ถ้ามันดังแปลกๆเก่าๆกลาวพี่น่ะ เห็นไหมมีกระปุกเกียร์อ่า อ๋อมันนี้ไม่มีเกียร์รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ฮะใช้ลูกปืนโอเค เนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นท่านเกียร์อยู่ตรงนี้เนี่ยเกียร์อยู่ฝาดำนี่แหละ
อืม
เนี่ยดำนี่แหละมีเกียร์อยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดมันดังแปลกๆแบบแกบแกบแกบหรือว่า ไม่ต้องรอให้มันดังก็ได้ใส่ หยอดน้ำมันได้ น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบธรรมดา อ่าโอเค
น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบที่
ฮะ
มันต้องใช้น้ำมัน
สอบไปเลยห้ากระสอบสิบกระสอบแทงเสมอกันเลยอ่ะ
หมายถึงแทงอย่างเงี้ย
เออแทงเข้าไปเลยเวลาเราออกมาดึงอย่างเดียวไง
เนี่ย
ใช่ เงี้ย
เป็น
แล้วก็ซ้อนเข้าไปเลยทีเดียวเลยห้าหกกระสอบเปิบเปิบเปิบไปเลยเวลาใช้งานดึงอย่างเดียวไง
ต้องลองรอดนี่ไปก่อน
ใช่รอดไปเลย เอาให้ลองทีละห้าก่อนก็ได้จะได้ เพราะมันต้องแทงให้ขาด ดึงตรงนี้ออก เนี่ยได้เอาออก อ่าโอเคไปเกี่ยวไหมลองดู พอ เอาใหม่ตั้งลำใหม่
ไป เดี๋ยวล็อกแล้วดัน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 
กดล็อกดิกดล็อกกดล็อกลงล็อกกับพี่ล็อกอยู่ล่างอ่าโอเคพี่ไม่ล็อกไง เมื่อกี้พี่ไม่ล็อก นี่พี่ไม่ต้องล็อกนี่
ต้อง
เอาไป
ล็อก
ลองเกี่ยวใหม่ช้าๆตั้งลำใหม่ ให้คอลวงอ่ะพี่ลวงเท้าแค่นี้
ปรับ
อยู่นี่
พอลวงแล้วใช่ไหม
นี่ผมปรับให้แล้วลองเกี่ยวดูก่อนมันแค่นี้พอไม่เอาต้นเอาลวง ลองใหม่เกียร์ช้าสุด เพราะว่าความ เมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยแต่ดีแล้วได้รู้เลยถอยหลังตั้งลำเลย
ตั้งลำใหม่อ่ะเดินหน้าตั้งลำไปครับ ฮะ
ไปลงฝั่งโน้นอ่ะ
ลงฝั่งโน้นง่ายใช่ใช่
ช้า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 
ช้าช้าเดินช้าหน่อยช้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วน่ะเริ่มช้าสุดแล้วช้าสุดแล้ว
ปรับคอลงขึ้นอีก อ่ะแค่นี้พออ่ะลองดูลองดู ช้าช้าอ่ะ ติดอะไรวะเนี่ย อ่ะลองดูว่าติดอะไรคืนลองคืนดู เสียงอะไรวะอ่ะไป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  โอเคหยุดก่อนไปไปไปเอาใส่เกียร์นี้ เราเข้าเกียร์นี้เกียร์เร็ว ดึงไป อ่ะลองดู อ่ะ หยุด
ข้าวเกี่ยวข้าว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดิพี่ไม่เบาดิ ต้องมาเคลียร์ตรงนี้
ไม่ไป
พอพอพอ เอ่อจะบอกไง มันนวดก็ได้แล้วแต่
ข้าวเรามันเยอะใช้ข้าว อ่าไอ้นั่นระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว
ดับเครื่องเลย คือจะบอกว่า บอกไปทัน คือพี่ต้องดูข้างๆด้วยเวลาพี่เกี่ยวข้าวพี่ต้องดูด้วยมันขึ้นเปล่า คือพี่พี่ไม่มันไม่ขึ้นไงเดี๋ยวตั้งลำใหม่ดึงออกใหม่เริ่มต้นใหม่ คือมันยังอยู่ในช่วงปรับคอรวงไง ว่าคอรวงเบอร์ไหนได้ไงพี่ทำใหม่ คอรวงมันตั้งไปหน่อย เห็นไหมมันมุดเข้าไปข้างในผมเลยอธิบายไม่ถูก เดี๋ยวไปนวดใหม่เดี๋ยววางข้างคนาก่อนปรับคอรวงสูงไปอย่างเงี้ยเขาเรียกปรับสูงไปหน่อยมันเลยง้ำมันเลยเข้าไปมุดอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันมุดเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ไว้ที่หลังเดี๋ยวเดินใหม่พี่ปรับคอรวงใหม่คือพี่ต้องปรับคอรวงให้มัน smooth เหมือนฝั่งนู้นอ่ะถ้ามันไม่ smooth อ่ะ มันก็คือยังไม่ได้ อ่ะเอาปิดตู้ ปิดตู้นวดก่อนปิดตู้เลยเดี๋ยวนวดตรงนี้เลยพี่ปิดตู้เลยปิดตู้ก่อนแล้วนวดเดี๋ยวนวดตรงนี้เลย อ่ะพี่พี่คนไปขึ้นตู้นวดเดี๋ยวนวดตรงนี้เลยนวดตรงนี้เลยเดี๋ยวนวดตรงนี้เลย
ไง
เดี๋ยวฟาดตรงนี้เลย ขึ้นตู้นวดอย่างเดียวเร่งเครื่องเลยเดี๋ยวฟาดตรงนี้เลยเดี๋ยวฟาดเข้าตรงเนี้ย จะได้เก็บทีเดียวไปเลย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเร่งเครื่องเอาเฉพาะรวงอย่างเดียวเลยพี่อ่ะฟาดเข้าไปตรงนี้ อ่ะเนี่ยเข้าไป เร่งอีกเร่งอีก ไม่ยินเสียงข้าวเลยว่ะ อ่ะดับเครื่องก่อนครับ ผมไม่ยินเสียงข้าวขึ้นถังเลยพี่เปิดฝาเลย พี่ดับเครื่องเลยดับก่อนครับได้ไม่ได้ดับดับตู้นวดแล้วเปิดฝาดูก่อนครับ เปิดฝาสองอันเลยผมไม่ยินเสียงข้าวขึ้นอ่ะสายพานมันติดหรือเปล่า ไม่ยินเสียงข้าวไงนวดแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะข้างล่างอ่ะ
ยืดไหม ดับเครื่องก่อนนะ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องครับเดี๋ยวจะเช็คจะเช็คตู้นวดไงเดี๋ยวดูสกรูนะพี่อ่ะพี่ขึ้นตู้นวดดู เร่งเครื่องให้สุดเลยครับ ข้าวขึ้นถังไหม อ่าขึ้นโอเคใช้ได้ อ่าใหม่ใหม่เริ่มต้นใหม่ ต้องค่อยๆปรับ ข้าวมันหนา
ถ้ามันหนาแล้วนมใหญ่
ก็เลย ข้าวหนาแล้วเลยเลยต้องปรับคอรวงช่วยเขาเรียกว่าเขาเรียกปรับคอรวง เราเอาเฉพาะรวงข้าวอย่างเดียวจังหวะมันยังไม่ได้
วางแปลงนี้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
ถ้ามีวิธีก็คือสไลด์คอเข้า สไลด์เข้ามา
ให้เข้ามาหน่อย
สไลด์เข้ามาสุดเลย ขึ้นจะช่วยได้ อ่าเดี๋ยวลองเกี่ยวท่านี้ก่อนอย่าเพิ่งสไลด์ลองปรับคอรวงช่วยดูก่อนเพราะว่าเราถนัดท่านี้แล้วอ่าลองดูใหม่ ก็คือใจเย็นค่อยๆไปพี่ค่อยดูจนฝ่ามันจะเริ่มสวยแล้วค่อยเอาเต็มๆเอาช้าสุดก่อนอ่าลองดูครับ ไปเลยไปเลยผมช่วยดูให้ อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด ข้าวมุด แป๊บนึงปรับพอลวงลง ปรับพอลวงลงอีกครับปรับพอลวงลงอีกครับพี่ อีกอีก อีก อีก อ่าโอเค อ่าลองเกี่ยวดู อ่ะได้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 อ่าดู ได้นี่แหละ อะไรอ่ะถูกต้องแล้วโอเคเยี่ยมเยี่ยม อันนี้คือเราเกี่ยวตามโคนข้าวนะอย่างเงี้ยเกี่ยวได้ถ้าเกี่ยวย้อนใบข้าวจะไม่ได้นะครับ ต้องเกี่ยวตามโคนข้าว อย่างเงี้ยเกี่ยวต่ำ เกี่ยวต่ำเลย เกี่ยวได้เกี่ยวได้ เขาเรียกว่าค่อยๆปรับ ข้าวยาว พี่หยุดครับหยุด เอาไปได้ไปได้ เมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ลูกค้าน่าจะปั่นลงโดนดินนะครับ พี่ตู้นวดไม่ดับไง เราไม่เอาตู้นวดลงเลย เอาเฉพาะตัวเกี่ยวอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเราตู้นวดลงข้าวมันจะติดครับผมเอาเฉพาะตัวเกี่ยวลงได้อย่างเดียวเท่านั้นถ้าเกิดเราไม่เราไม่ใช้งาน ต่ำไปพี่ต่ำไปอ่า เวลาต่ำอ่ะพี่นิ้วมันจะดังกัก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 เพราะว่ามันโดนดินแค่นั้นแหละพี่ก็ไปเรื่อยๆพี่ก็ปรับอย่าให้อย่าให้มันนิ้วมันโดนดินแค่เดียวอ่าเราค่อยๆไป ได้แล้วแค่บางจังหวะเฉยๆเพราะที่มันบางทีมันทำไม่เสมอ เนี่ยก็เกี่ยวเข้าลบได้ ก็ค่อยเกี่ยว เกี่ยวได้เฉพาะโคนต้นนะครับถ้าเกี่ยวยอดไม่ได้นะเวลาเกี่ยวเกี่ยวตามต้นไม่เกี่ยวย้อน เราค่อยดูให้มันกินว่ามันกินไปหมดไหมเงี้ยถ้าหมดแล้วโอเคถ้าไม่หมดเราก็หยุดหน่อย อ่าได้ครับอ่า ถอยได้อย่างนี้ต้องถอยพี่มันหนาต้องถอย หนาต้องถอย หยุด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 เลยพี่ ดับเครื่องเลยพี่ดับเครื่องเลย โดนโซ่แล้ว ชนหักแล้วพี่ยกงาขึ้นขยับเดินหน้ามา ชนหักแล้ว เหล็ก น่าจะโดนหลุดพอดี